ลองเขย่าดูวิ่ง
ครับสิ่งนี้มันคืออะไรสิ่งนี้เขาเรียกว่าปรอทนะครับ ต้องมีวิชาอาคมหรือศึกษา
เมื่อกี้วิ่งวิ่งดูดหากันเลยอ่ะ
เรื่องอ่าเล่นแร่แปรธาตุนะครับถึงจะได้ครอบครองนะครับ
ตัวขาวๆวิ่งไปละตึ๊บ
ลองไปพิมพ์
<laughs>
Google ดูนะครับว่าปรอทนะครับเขาดักกันยังไงนะครับเขาพุทธคุณเป็นยังไงนะครับ
นี่ ใครเคยเห็นประหลอด แล้วเขาก็เขาพอจับได้เสร็จปุ๊บเขาก็จะทำให้เป็นประหลอดตายพอประหลอดตายปุ๊บเขาจะทำเป็นพวกไอ้นี่ประดับไอ้นี่ได้ใช่ไหม
วันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับที่เอฟซีส่งมาให้ดูนะครับ รักมากถึงได้ได้เห็นนะครับ
คือ
นะฮะมีโอกาสนะครับ
เขานึกจะไปก็ไปนะอากาศร้อนเขาจะหดตัวไออากาศร้อนเขาจะยืดตัวออกเขาสามารถยืดตัวออกมาจาก
ที่ได้พบกับคุณพี่นะคุณพี่บอกว่าคุณนกนี่นี่ผมมีปรอทแล้วก็มีของดีที่จะให้นะครับ เขาก็บอกว่าอย่างนั้นเลยอ่ะนะครับถ้ามีโอกาสได้ไปเยี่ยมผมก็จะได้
เนี่ยเหล็กเหล็กไหลก็เป็นอย่างนี้แหละเหล็กไหลก็จะเป็นน้ำแบบนี้แหละ
ปรอทตัวนี้นะครับ ไปแบ่งนะ แต่ก็มีวิธีการเลี้ยงนะครับ
เออโชคดี
เลี้ยงด้วยน้ำผึ้งแล้วก็ให้กินทอง
เห็นไหม
ใช่ใช่
วิธีหาทองให้เขากินก็คือใช้แผ่นทองนะครับ
เขาจะไม่รวมอย่างอื่นเลยนะไม่คลุกกับทรายเลยนะ ดูดิ
หรือว่าเอาทองจากธรรมชาติตำๆแล้วก็กินนะครับ แล้วเขาก็จะขายทอง วิธีหาทองจากปรอทก็คือใช้ปรอทหาทองเขาใช้กันยังไงก็ใช้วิธีนี้นะครับ
ติดก่อน อืมแบ่งกันได้
เยอะ มี
ให้ปรอทจับนะครับ
มีเยอะมากอยากได้มาเอาเลยแต่ว่าต้องหาอะไรมาใส่เขาเพราะว่าเขานึกจะอยู่ก็อยู่นึกจะไปก็ไปแล้วถ้าเกิดว่านกมีกล้องที่ตั้ง